เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะ
สวัสดีครับ กิจกรรม
อ่าครบไปแล้วนะคะต่อไป
Cyber Lab นะครับ ที่จตุรัสวิทย์โคราชนะครับ
น้ำมันอัลมอนด์เศษหนึ่งส่วนสองช้อนชาค่ะ
ของ นักเรียนมหนึ่ง นะครับ โครงการห้องเรียนพิเศษ SME
น้ำมันอัลมอนด์ ขวดกลมๆนะคะขวดกลมๆอ้วนๆเศษหนึ่งส่วนสองช้อนชานะคะ
อันนี้เป็นห้องแลบนะครับ อันนี้เป็นการทำ โลชั่นอพวชจตุรัสวิทย์โคราชนะครับ อทส กำลังผสมโลชั่นอยู่นะครับ จะทา จะใช้ได้ไหมนี่ ไม่รู้ <laughs> กำลังผสมนะครับ สนุก สนุกมากเลยครับ เพราะว่าแต่ละคนจะได้ทำด้วยตนเอง กำลังไลฟ์สดอยู่จ้ะ
หรือยังครบหรือยัง
อ้าว เด็กหญิงเปิ้ลนะคะ ทำได้ไหมเอ่ย <laughs> คุณครูก็มาเล่นด้วยนะครับ
พอลี่ซอเบต ทวีนนะคะพอลี่ซอเบตเศษหนึ่งส่วนสองช้อนชาค่ะ พอลี่ซอเบตทวีนยี่สิบนะคะเศษหนึ่งส่วนสองช้อนชาค่ะ
บรรยากาศที่ห้องแลบ Cyber Lab นะครับ ของจตุรัสวิทย์ ตอนนี้เด็กๆกำลังทำโลชั่นทาผิวนะครับ อันนี้เป็นนักเรียนม หนึ่งทับสองนะครับ
สังเกตด้วยนะสังเกตด้วยนะคะว่าส่วนผสมที่เราใส่ลงไปแต่ละอย่างเนี่ยสถานะเขาคืออะไร ของแข็ง ของเหลว ก๊าซนะคะสังเกตสถานะด้วยนะ ส่วนผสมที่เราใส่เข้าไปมีสถานะเป็นของแข็งหรือของเหลวหรือเป็นก๊าซ
ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ